สวัสดีพี่น้องทั้งช่องอาพิชัย Official ครับตอนนี้ว่าพอผู้ใดบ่พี่น้อง ตาหักตาหักน่ารักบักคักเลย อะไรอ่ะ
ละคิดว่าหนูน่ารัก
ทำไมอยากใส่หมวกเหมือนพี่อ่ะ ถ่ายคลิปน้องไง
อะไรใส่เหมือนพี่อะไรพี่อายังไม่ได้ใส่เลย่
นี
เพราะพี่อาไม่ได้ใส่
แล้วก็จะใส่ไงเห็นเน่ๆใส่เลยแบบ ยังไม่ได้ใส่ทำไมต้องใส่หมวก
นี่นะคะมะพร้าวแก้วพระเอกหมิง
จะระวังนะ
เหรอพระของพี่หมิงไหม
เลือดออกเลยนี่กินไปเลย
ของพี่หมิงไหมหรือว่าของใคร
บอกกินแล้วมันเลือดออกเลยดิเนี่ย
มันคนละอัน
อ๋อ
ของพี่หมิงหรือใคร
ไม่รู้
กินเบอร์ละ
กินอีกแล้วพี่น้องไม่มีคลิปใดที่ว่ากินครับผม อะไรอ่ะเน่เน่เนิร์ดเนิร์ด
หวานมากเลยค่ะ
เอ๋อ
หิวข้าว
บางอัน บางหมู่เว้นก็ได้สุดคือกันอยู่วันนี้คือไปเปลี่ยนออก
มันไม่ชอบอ่ะพุงมันออกเฮ้ย
เฮ้ย
หิวข้าว
เอาคือดังไฟกินหมูกระทะอยู่เมื่อกี้
ก็ดังไม่เร็วจะได้กินเลยโย่
เดี๋ยวมาสอบก่อน
ฮะ
เขาเจ้ากินตอนบ่ายสาม
ฮะ
พูดไม่อาไปหาผู้สาวพูด
ไม่ ไม่มีใครน่ารักเท่าเนเน่แล้วยืนอยู่ตรงนี้
หรอ
อืม
นั่งอยู่ซื่อเลยเด้
ฮะ
นั่งอยู่ซื่อเลยเด้
เอากะอายเป็นพระเอกในดวงใจของผมเลย
อย่าสั่นอย่าสั่น
เสี่ยวเอ้ยว่าจังได
เหล้าหนึ่งไหมันมีคนลองไหม
เย้คือจอมหยุดเด้
มีคนลองไหม
อะไรอ่ะ อ่ะ อ่ะ
อ่าจะว่าของจอม
ใครร้องเพลงนี้อ่ะ
ใครจอมยุทธ
พี่เบล
อร่อยไหมจะกินอ่ะจะกิน
มา
อะไรไม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เออ กินกินมันกิน
อร่อยไหมอันไหนหวานกว่ากัน
ค่ะก็
หวานหวานทุกอัน
ก็ทำอะไรกันเอ่ย
หวานทุกอัน
นี่นี่กับนี่ในหวาน
อันนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่พี่อาต้องบอกว่า อย่าโอ้ยเนินเนี่ยพูดถึงพี่อาพี่อาต้องบอกว่า อันนี้กับคู่เราอันไหนหวานกว่ากัน
เออ นี่คู่เราในหวานกัน
อันนี้แหละ
เออ
เออเออเลิศเออเลิศเออ
พี่น้อง ผมไม่ได้บอกด้วยครับ ผมไม่ได้บอก
บอ
ปิดกล้องปิดกล้องนี้
ยังไม่ครบสามนาทีเลย
อย่าพี่อาถ่ายหนูหนูก็จะถ่ายคืน ห้ามตัดออกนะ ให้พี่อาเอาลงเลยว่าพี่อาก็ถ่ายหนูอย่างนี้หน้าหนูใกล้ๆอย่างนี้
เฮ้ยเบอร์โอ้ยอย่าทายทุเรศไรนี่นะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออ่ะพี่ดอกพี่นี่นะคะ นี่
โอ้
อันนี้แม่เปิ้ลนะคะแม่เปิ้ลสวัสดีค่ะ
เครื่องแล้วค่ะเป็นแดนนะคะ เอาแม่ สวัสดีค่ะ
ไอเปิด
อุ๊ยแดนแดนแดนเขาไม่ได้ใส่บูทนะคะ ไม่ได้ซื้อหรอกค่ะ
อ๋อ พี่ฟิล์มสวัสดีค่ะ
ซิมเนี่ย
หวานค่ะหวาน สวัสดีค่ะไพลิน
โอ้ยนี่เป็นหยัง
สวัสดีค่ะไพลินเออเอากล้องไปคืนพี่อาดีกว่า
โอ้ ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวัสดีค่ะ พี่อาอาย
โอ้ยกูว่าซูมเลยสวัสดีค่ะสวัสดี
พี่เพลง เอามาคืนพระเอกดีกว่าค่ะ
อะไรอ่ะ
ฮะเอาต้องช่วยกันทำมาหากินสิ ใช่ไหมเนเน่
ไม่ใช่
เอาเออ เอาพี่น้องนะครับ คลิปนี้ไปส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณพี่น้องสุผู้ทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ครับ อะไรอ่ะเนเน่?